สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มจากพี่ชีนก่อนเป็นยังไงคะวันนี้
วันนี้ตื่นเต้นมาก วันนี้ก็เป็นวันแบบ Final EP แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่แฟนๆ ให้การตอบรับกับซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักแบบเยอะขนาดนี้มากๆอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็นอกจากพี่ชีตื่นเต้นแล้วน้องๆสองคนก็น่าจะตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน
เรียกได้ว่าตอนนี้
ใช่
ตื่นเต้น
มือเย็นเฉียบเลยอะ
เออ
เออเย็นจริง
เย็นจริง
อ่ะถามเลยแบบการเดินทางมาจนถึงตรงนี้เราแบบคาดหวังไหมว่ามันจะแบบเต็มภาวะไรขนาดนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าตอบว่าค่ะแบบว่าคิดภาพนี้ไว้อยู่แล้วจะดูมั่นเกินไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ไม่เราฝันได้เราฝันได้
เราฝันได้เราเห็นว่าโอเคแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้จะต้อง มีภาพนี้แหละ มีวันนี้แหละอะไรเงี้ยแต่แบบว่าสิ่งที่เราคิดไว้ มันเร็วมาก มันเหมือนเพิ่งเรายังเพิ่งออกกองกันวันแรกอยู่เลย แต่ตอนเนี้ยเป็น EP 10 แล้วก็รู้สึกว่า เออทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก เขาบอกว่าการที่เรามีความสุขกับอะไรมาก ๆ เวลามันจะผ่านไปเร็ว
มันจะผ่านไปเร็ว
อืม คุณได้รับกระแสตอบรับตั้งแต่ต้นๆเลยพี่ชีกับการมากำกับแบบ GL ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
โหจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ เพราะว่าเราเป็นแบบว่าเหมือนน้องใหม่ ในสนาม GL ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า support พวกเราเยอะขนาดนี้ก็เป็น GL เรื่องแรกของ Copy A Bangkok ด้วยก็ ดีใจแล้วก็ฝาก ทุกคนด้วยว่าอาจจะมีเรื่อง2เรื่อง3เรื่อง4หรือจะเป็นแบบคู่นี้ไหมหรือจะเป็นคู่อื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อันนี้ spoil หรือเปล่า อาจูนกับเอนจอยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เดินทางมาถึง EP 10แล้วเราก็ดีใจมากๆแล้วค่ะตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้พอหนูมาอยู่ในสถานที่นี้แล้วหนูรู้สึกว่าโหคนรักเราแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากๆอย่างที่พี่ชีบอกว่าการเดินทางมันเร็วมากเพราะว่าเรามีความสุขมากจริงๆระหว่างการเดินทางค่ะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรแต่ว่าเราก็ได้การ support ที่ดีจากพี่ๆแฟนคลับพี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอด
อืม
พี่จูนมาเป็นยังไง
ของจูน เรียกได้ว่ามันภูมิใจ กับทีมงานภูมิใจกับตัวเองด้วยที่เฮ้ยวันนี้เราเดินทางมาถึง Final EP แล้วเราไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีพี่ๆสื่อ แล้วก็จะมีพี่ๆแฟนคลับที่รักเราเยอะมากขนาดนี้จริงๆถือว่า สำหรับจูนจูนว่ามันเร็วมากเลยอะแบบที่พี่ชีบอกค่ะเวลาแห่งความสุขมันมักจะผ่านไปเร็วเสมอแต่เชื่อว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์อะไรหลายอย่างให้ติดตาม
เออ
ค่ะ
อ่ะเรียกว่าการถ่ายทำตอนถ่ายทำก็แบบถ่ายทำแบบเข้มข้นมาก อะไร มันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตอนถ่ายทำไปที่แบบว่าเราต้องออกกองในทุกๆวันทุกวันแล้วจนแบบวันนี้พอมันออกมาแล้วก็มาถึง บทสุดท้ายของซีรีส์แล้ว
จริงๆคิดถึงนะอย่างพี่กับพี่ชีอย่างเงี้ยก็จะคุยกันตลอดว่าแบบแกนึกถึงวันออกกองเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้แบบวัน Final EP แล้วอะทุกคนเต็มที่นะก็จะให้กำลังใจกันตลอดค่ะใช่
อืม
เป็นใจละค่ะ
ค่ะก็จริงๆมันก็เป็นบรรยากาศที่พวกเราก็คุ้นชินกันมาตลอดแต่บรรยากาศนี้มันเป็นบรรยากาศใหม่มากๆ สำหรับหนูสำหรับพี่จูแล้วก็สำหรับพี่ชีมากๆค่ะ
ไม่พี่ชีเขาเป็นผู้กำกับใหญ่อยู่แล้ว
เอ้
<laughs> น้องเคยพูดว่าตลอดในวงการ10
ย
ปีที่หนูเข้ามานี่เป็นกองที่หนูจะจดจำไปตลอดชีวิตเพราะหนูไม่เคยทำงานเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
ตลอดชีวิต
เอาดีกว่าสุคุณเคยแบบของกองนี้เคยหนักสุดคือ เริ่มกี่โมงจบกี่โมง
โอ้อันนี้ต้องบอกเลยว่ากองพี่ชีเขาเริ่ม6 โมงแล้วก็4 ทุ่มเลิกเป๊ะมากเวลาเป๊ะมากๆค่ะ
เพราะว่าสถานที่บอกให้เลิก
<laughs>
เออ
ค่ะ
เรียกว่าแบบว่าคือหนักในทุกๆวันที่ทำงานอ่ะพี่ชีเป็นยังไงบ้างแบบว่ากลับมาภาวนาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ค่ะ
โหก็ ดีใจค่ะดีใจซึ่งเป็นสถานที่ที่มาทุกครั้งแล้วก็แบบว่าจริงๆนอกจากแบบ เราว่าการที่มาที่นี่อะไรเงี้ยมันได้พลังจากพี่ๆแฟนๆพี่ๆสื่อทุกคนอะไรเงี้ยมันเติมไฟในการทำงานในเรื่องต่อๆไปของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาจริงๆก็คิดว่าการมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นไฟในการสำหรับ EnjoyJune มากๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็มีการคุยกันตั้งแต่วันเนี้ยที่เดินมาเหยียบอะไรเงี้ยน้องๆสองคนก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบ พี่หนูเคยมาแต่รอบสื่ออะไรอย่างเงี้ยเราคือหมายถึงว่าวันเนี้ยเป็นวันที่แบบว่าหนูได้มายืนบนเวทีแล้วอะไรเงี้ยหนูแบบตื่นเต้นกับมันมากๆเลยอะไรเงี้ยก็
ใช่
หนูว่า ภาพนี้เป็นภาพที่น้องอาจจะไม่ได้เคยคิดว่าจะมีวันหนึ่งที่จะมาอยู่แต่วันเนี้ยมันเป็นความประทับใจของน้องแล้วคิดว่าภาพอื่นๆที่แฟนๆทำให้อะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพประทับใจของน้องไปอีกแบบหลายๆภาพอะไรเงี้ยค่ะ
เนาะปกติเราเป็นแขกรับเชิญวันนี้เราเป็นงานของเรานะคะเป็นยังไงเราจะ spoil ยังไงบ้างกับวันนี้ที่แฟนๆจะต้องมาเจอ
โอ้วันนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เยอะมาก
เชื่อว่าทุกคนก็ต้องรอเจอพวกเราเราก็พร้อมที่จะเจอทุกคนมันเหมือนระหว่างทางเราก็เห็นแอบเห็นพี่ๆบางคนเดินทางมาไกลมากๆค่ะที่จะมาเจอพวกเราอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้มาเจอพี่ๆทุกคนค่ะ
พี่จูนนะคะ
ค่ะก็ เรียกได้ว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์แบบจัดเต็มใช่ค่ะ
อืม
พี่ถามพี่จูนก่อนพี่จูนชินหรือยังปกติต้องเป็นพิธีกรแต่วันนี้คุณจะเป็นคนถูกสัมภาษณ์ ชินเรียง
ไม่ชินเลย คือ จูนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคน หมายถึงแบบเนี่ยขนาดมีพี่ๆมากล้องเยอะขนาดนี้กลับมาเยอะขนาดนี้มันก็ยังไม่ชินนะคะ เพราะว่า ตัวจูนเองเป็นคนตื่นเต้นกับสิ่งที่จะได้เจออะไรในแต่ละวันอยู่แล้ว ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าตื่น
อืม
<laughs> ตื่นมากเออตื่น
ก็ตื่นแล้วตอนนี้ตื่นแล้วเนาะ
ไม่ตื่นอันภาษาอีสานก็ตื่นแบบว่ามันตื่นเต้นตกใจ
ตกใจตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเ
แล้ว EP
เออ
ค
10นี้เราจะต้องเจอกับอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เราร้องไห้ไปแล้วนะ
เออ
อ๋อค่ะ
มันยังไงซิ
EP 10 EP 10
ไปทะเล
ก็ <laughs> ใช่
เฮ้ย มีสิ่งทุกคนรอคอยนะคะ
อ่า
อ่า
ใช่เพราะว่าพอเราปล่อย trailer ไปทุกคนแอบ cap ซีนนั้นม่า
ใช แล้ววันนี้ก็จะเป็นภาพมิติใหม่ๆที่น้องๆจะได้ดูแล้วก็ react ไปพร้อมๆกับแฟนๆอ่ะให้
จริง
spoil นิดนึงเพราะอีกไม่กี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ได้ดูละ
ค่ะ
โอ้
ค่ะก็ EP 10ก็เป็น EP ที่ ไม่แน่ใจว่าคุณลินอ่ะจะตามหาเข็มเจอไหมและไม่แน่ใจว่าเข็มจีราเขาจะใจอ่อน
อืม หรือเปล่า
หรือเปล่าค่ะ
เออ
หรือจริงๆเขาไม่เคยใจแข็งเลย
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่แน่นะ
เออ คนรอคอยให้คุณแบบว่าเข็มจีราเล่นตัวบ้าง
อ
ใช
นะคะ เอือ
ม
่
ก็ เป็นกำลังใจให้แพลนลินด้วยนะคะว่า จะตามไปง้อเข็มจีราได้สำเร็จหรือไม่
อืม
อ่ะพี่ชีมีอะไรอยากฝากแฟนๆไหมคะ
เออจริงๆก็ขอขอบคุณดีกว่าค่ะขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณแพลตฟอร์มขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า ไม่ผิดหวังเลยที่เลือก EnjoyJune มาแล้วก็ เออขอบคุณทั้งสองคนที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ อยู่ใน ภาพที่เราคิดไว้ขอบคุณที่ทุกคนเห็นในสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกเราคือเบื้องหน้าที่จะออกมาขอบคุณอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็มีความตั้งใจของทีมงานหลายๆฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณที่เห็นความตั้งใจของผลงานชิ้นนี้ของพวกเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ทุกคนช่วย support EnjoyJune แบบนี้ตลอดไปหรือว่า support ซีรีส์ที่พวกเรากำลังจะทำหรือว่าตัวผลงานอื่นๆด้วยวันนี้ก็ขอบคุณมากๆอยากให้ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักแล้วก็ขอให้เป็น ความประทับใจของทุกคนและความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะอ่ะสองคนมีอะไรฝาก
ค่ะก็จริงๆวันนี้มันเหมือนเป็นการซีรีส์เรื่องรินไม่มีวันรักจบลงแต่หนูว่าความรักที่พี่ๆมอบให้พวกเราหนูว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่หนูจดจำไปทั้งชีวิตเลยค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่คอย support พวกเรามาตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 10 Final EP วันนี้ค่ะก็ขอบคุณมากๆที่ คอยให้กำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเราตลอดแล้วก็ทำให้พวกเราถูกค้นพบ
ใช
วัน่นี้ค่ะ ขอบคุณมากจริงค่ะ
ค่ะ
ไม่ร้องเนอะไม่
อย่าให้น
ยัง
ร้อง
ะ
ไม่ทันได้ขึ้นเวทีเลยนะคะ
เออ
<laughs> ค่ะก็จูนขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่คอย support Enjoy จูน support ทีม Copy A มาโดยตลอดนะคะ วันนี้ คิดว่า น่าจะเป็นวันที่จูนจะจดจำไปตลอดชีวิตเลย เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาค่ะ อยู่ในวงการมา10 กว่าปีอะ หนูไม่เคยมีแฟนคลับ เลย ใช่ เรารู้สึกว่า ไม่อยากจะเชื่อแบบไม่เคยคิดว่าจะมีคนแบบรักแล้วก็เอ็นดูเยอะขนาดนี้ค่ะ ใช่ ขอบคุณพี่ๆที่เอ็นดู Enjoy จูนนะคะ ก็ หนูพูดรู้เรื่องใช่ไหมอะ
รู้เรื่อง
หนูฝาก ติดตามต่อให้ลินไม่มีวันรักเนี่ยจ
จบลงไปแล
ะจบลงแล้ว
้ว
แต่เชื่อว่า Enjoy จูนยังคงอยู่ค่ะ ฝากพี่ๆ support หนูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมาก
insert ถ่ายรูปจ้า
ครับผม
จะเพิ่งแต่งหน้าเสร็จเมื่อกี้เลย
เออ
พี่จูนจะร้องไห้แล้ว
พี่จูอย่าเพิ่งสี่มันยัง
อ๋อ พี่จูนยังไม่เริ่มงานเลย
ใช่ พี่จูนยังต้องสวยทั้งวันเลยนะวันนี้
มันซึ้งอ่ะ
โอเคถ่ายรูปนะครับ บังหน้าบอ
กล้องนี้นะคะ
ครับผม อืมยังไม่ได้โพสเลยแม่
ทั้งหมู่บ้าน กล้องนี้นะคะกล้องหมู่บ้านนะคะ หนึ่งสองเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ สุดครับโอเคอ่ะ
โอ้จุนพอยต์เถอะอุ๊ย พี่มาจับบอสหนูอ่ะ
อืม
ข้อจะสตรอเบอรี่ชีสเค้กแหละ
เออ
เหลือแค่สองคน เหลือเอนจอยกับเจน